คอลเซ็นเตอร์ตัดไฟแล้วครับ
ตัดไฟแล้ว
เก้าโมงเช้า
แปดโมงเช้ายังโทรมาหาผมอยู่เลย ล้อเล่น
นะ
ล้อเล่น ล้อเล่น
เก้าโมงเช้า แต่
คือน่าเป็นห่วงจริงๆ
แต่แต่มีคนซูมว่าในขณะที่ตัดไฟแล้วอะ ยังมีการทำงานอยู่นะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไฟจากไหนไง
เออท้าความไปถึงไอ้แขกนิดนึง
อืม
แขกมันชอบใช้คำ
คำว่า
สำเร็จความใคร่ทางปัญญา
อือฮึ
ชักว่าวแล้วก็ฟินกันไป
อ๋อ อันนี้ก็ ก็เคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย
เข้าใจใช่ไหม
อืม
กำลังสงสัยว่า กรณีปั่นกันเรื่องตัดไฟอ่ะ มึงได้แค่นั้นใช่ไหม
โอ้ เรื่องนี้ถกเถียงกันยาวเลยนะ
อืม
เขาจะหาว่าพี่แบบ เข้าข้างทุนจีนเทาเลยนะ
คำถามก็คือว่ามึงปั่นกันขนาดนั้นน่ะ
อืม
ต้องตัดไฟไฟเราต้องไม่แปดเปื้อนไปกับความเทา ที่เอาไปผลิตยาเสพติด
อันนี้เป็นปกติ
อืม
ถ้ารู้จักพี่ชูมาเนี่ย อันนี้คือปกติ
อืม
ให้ดูอะไร
เดี๋ยวกูจะแกล้งหลอกเงินมึง ใช้ไฟเท่าไหร่ปะ
นิดเดียวเองมั้ง
call center
มันไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ
เอาผลิตโรงงานยาเสพติดเหรอใช้เท่าไหร่วะ
อืม โอ้ มันก็มีแค่เครื่องปั๊ม ปึ๊บ ปึ๊บ
เนี่ยมึงตัด
พูดเหมือนรู้เลยกูพูดเหมือนเคยทำ
ตัดไฟกัน ตัดไฟกันห้าจุด
อืม
อืม
กระทบคนเท่าไหร่
คืออันเนี้ยชูวัสแทงสวน เพราะว่า
แน่นอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ยืน
น่ะไฟมันไปใช้กับเมืองชเวโกโกหรือว่า
ยืนอยู่ ยืนอยู่ข้างความเป็นมนุษย์
ไม่ที่สำคัญก็คือว่า เมื่อวานนี้ห้าทุ่มฮะ
อืม
สำนักข่าวท่าขี้เหล็กออกประกาศแล้วประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกฮะเราเตรียมไฟไว้แล้วจ่อไปประเทศลาวเรียบร้อย ตัดไฟแล้วไฟกูไม่แปดเปื้อน
อืม
อืม
เหมือนเดิม
มันก็ใช้ไฟเหมือนเดิม
แล้วอำนาจต่อรองที่มึงจะไว้ขู่เขาหรือเจรจาผ่านสายไฟ
หมดแล้วนะ
อำนาจในการเจรจาผ่านสายไฟหมดแล้วนะ
เรียบร้อย ไม่มีแล้ว
คำถามคือ ทำทำไมวะ
นี่ถามพี่อ้วนเปล่า?
มันมีคน มันมีคนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ไฟ
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะเอาน้อยๆเลยแต่ครอบคลุมถึงคนเป็นหมื่นในเมืองนั้นที่จะต้องรับผลกระทบ
อืม
และเขาไม่สามารถมีเครื่องปั่นไฟของเขาเองได้ด้วย
อืม ซึ่ง
ทำทำไมวะ
ซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกเนี้ย น่าจะมีศักยภาพที่จะทำเครื่องปั่นไฟเอง
อืม
เขาทำมานานแล้วชเวโกโกตัดมาตั้งแต่ปีหกหกหกเจ็ด
อืม อืม
ที่มึงจุดพลุกันตรุษจีนไฟสว่างไสวเนี่ยเขาทำมาไม่มีไฟดับสักวันเนี่ย
อืม
อืม
ยังไม่รู้ยังหาไม่เจอว่าเขาไปทำโซลาร์ฟาร์มที่ไหนหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆคือไฟเขาไม่ได้ดับเลย
อืม แต่กระแสมันปั่นกันมาเป็นสัปดาห์แล้วไง เรื่องตัดไฟ ทำไมไม่ตัดไฟ ทำไมไม่ตัดไฟ
วันนี้สรยุทธ์ถามโรมด้วย
ออกสื่อ
ว่าตัดอย่างเงี้ยมันไปกระทบคนอื่นๆด้วยนะอะไรเงี้ยโรงเรียนเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ย
อืม
โรมบอกว่าก็เห็นใจครับ แต่มันจำเป็นจริงๆไม่ให้ไฟเราไปแปดเปื้อน
อืม
พูดจริงๆนะ มันเห็นความตั้งใจของโรมเนาะคะแนนปี๊ดแน่เลยแบบพุ่ง
อืม
ขอบคุณโรมครับ
ปี๊ดเลยประชาชน
นายกประกาศ
อืม
ขอบคุณโรมครับ
ประโยชน์เนี้ย มันได้คะแนนนิยม
อืม
ให้โรมคนเดียวอะหรือให้พรรคส้มอะ
อือฮึ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเราปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ไหมวะ
อืม
สุดท้ายประชาชนในนั้นมันเป็นยังไงวะใครได้ประโยชน์วะ
มันก็คือ เราก็ต้องเอาประชาชนของเราไว้ก่อนไง
แล้วเราได้อะเราเราปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ไหมประชาชนของเราไว้ก่อนอะ
ยังไม่ได้พิสูจน์ไง
อืม
มันได้แต่ความไอเดียทางศีลธรรมว่าไฟเราไม่แปดเปื้อนไปผลิตยาเสพติดและไม่ไปไปให้แก๊งคอล
อืม
อืม
เซ็นเตอร์อะ
อืม
แต่มันก็ไปจ่อเสียบปลั๊กอื่นอะ
อ่า มาแล้ว ชูวัสแบกจีนเทา
อืม อืม
ไม่
น่าจะโดนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
อืม
ประโยชน์มันคืออะไรวะช่วยตอบหน่อยดิคือ
อืม
เฮ้ยแม่งก็เท่ดีมันสะใจน่ะเอาอ่ะชอบ
อืม อืม
ประเด็นก็คือเราก็ทำด้วยไง
ก็
อ้อ
ก็ใช่ไง
มีคนตอบแล้วครับ การไฟฟ้าลาวได้ประโยชน์
ก็เขาก็ต้องเขาเขาเขาก็ต้องติคือมันไม่ <coughs> ไอ้พวกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และทุนจีนเทานะ
อืม
มันรู้อยู่แล้วสถานการณ์พวกนี้
อืม
มันเตรียมแผนรองรับไว้หมดแล้วมันจะโง่เหรอต้องบอกมึงบอกธุรกิจมันแบบทำความเสียหายระดับ
อืม
แปดหมื่น ล้านแสนล้านในประเทศไทยดูดเงินจากประเทศไทยไปเป็นคอลเซ็นไปโกงไปเนี่ยนะ
อืม
มึงคิดว่าธุรกิจแบบนั้นเนี่ยจะมาเดี้ยงในแค่ไม่มีเน็ตไม่มีไฟฟ้าใช้เหรอวะ
อืม
ไหนมึงเวลามึงปั่นว่ามันเป็นทุนใหญ่สีเทาแต่เวลามึงให้มันปฏิบัติการมึงทำไมไปดูถูกกระจอกงอกง่อยว่ามึงตัดไฟมาแล้วมันจะได้ผลวะ
อืม
เชิงสัญลักษณ์ไง คนไทยชอบ เชิงสัญญะ
แล้วใครได้ประโยชน์วะนอกจากโรมอ่ะไม่ได้พูดถึงส้มทั่วไปด้วยนะ
ปิ๊ง อืม
กูคิดว่าธนาธรปิยบุตรอะไรอาจจะไม่ได้สนใจหรืออาจจะอาจจะอาจจะไม่เห็นด้วยกับโรมทั้งหมดก็ได้หรือ
อืม
ตอบอาจจะไม่เห็นด้วยกับโรมแต่ถามโรมหน่อยว่ามันเพื่ออะไรวะนี่นี่นี่ถามกันแบบแฟรงแฟรงแฟร์เลยไม่ได้ไม่ได้จะมาโจมตีกันกดดันจนกระทั่งปั่นซะจนกระทั่ง
อืม
มันเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธลำบากแล้วใครไม่ตัดไฟไม่ได้อันนี้
อืม
รัฐบาลก็ไม่ได้หนักแน่นพอเอาพูดจริงๆ
อืม
มันก็ไม่ใช่แค่โรมด้วย มันก็มีสื่อที่เล่นทุกเช้าเลย
ใช่อีอีเรื่องตัดไฟเนี่ย
เรื่องไฟเนี่ยตื่นมาฟังตัดไฟกูฟังมา
แล้วมัน
ตื่นมาจนกู
ห้าวันแล้วตัดไฟเนี่ย
จนกูจะตัดไฟบ้านตัวเองแล้วเนี่ย
ฟินไหม
เออ
ฟินไหมอ่ะ
ก็
เฮ้ยกูมีเห็นบ่อนไอ้ตรงดินแดงนะมึง
เอาไหม
ตัดไฟแม่งเลย
ตัดไฟ
ไฟเราต้องไม่ไปบ่อนตัดแม่งทั้งดินแดงเลย
เออ
แถวบางซื่อนี่ต้องตัดเลยนะ ถ้าเขตบางซื่ออะ
ไฟไม่แปดเปื้อน
เออ
เตาปูนเลยระบุไปเลย
เออ เตาปูนเนี่ย ตัดไฟเตาปูน
ห้วยขวางนี่เมื่อวันก่อนเพิ่งจับแก๊งพนันจีนที่มาตั้งฐานอยู่ที่ห้วยขวางได้ ตัดไฟมานะ ห้วยขวาง
ตัดแม่ ตัดแม่งเลย ทั้งสุขุมวิทเนี่ยตัดเลย
คือหลายเรื่องอ่ะหลายเรื่อง
ชูวัสอยู่ไม่ได้นะ
ต้องต้องตัดหลายที่เลยนะ
อ่ะมันปั่นเกินเยอะเกินแล้วมึงก็จะมองว่าชเวโกโกเป็นเมืองคนบาป มันมีมุมที่มันธุรกิจเริ่มต้นมันคุมไม่อยู่ไม่มีเศรษฐกิจเข้าไม่มีธุรกิจเข้า entertainment ไม่เข้าที่อะไรไม่เข้าเลย
อืม
มันก็กลายเป็นแหล่ง จีนเทาเพราะ สภาพแวดล้อมมันสะดวกรัฐ
อืม
อำนาจรัฐมันสะดวกมันเป็นช่องโหว่ช่องว่างทางอำนาจรัฐ จีนเทามันก็เข้ามา
อืม
แต่ไอเดียของชเวโกโกเขาไม่ได้อยากจะทำเมืองคนบาป
อืม
เขาจะมีคนมาเป็นล้านคนในแผนเขา
อืม
มึงไปมองหน้ามองตามไปข้ามแดนด่านด่านอะไรนะคลองลึกที่ปล่อยไปข้ามด่านมึงไปสบตาประชาชนที่นู่นดู
อืม
ต่างก็ทำมาหากินและบางคนในความผิดเขาเขาในความรู้สึกเขา ส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำพนันออนไลน์สำหรับเขามันไม่ได้ผิดกฎหมายเขา
อืม
สำหรับเราอะมันอาจจะผิด แต่มึงไปปั่นซะจนต้องทำลายทั้งเมือง ปั่นอีกหน่อยเนี่ยเอาบอมไปลงแล้วทั้งเมืองให้หายไปทั้งเมือง
อืม
อืม
คือลักษณะแบบนี้อันตราย
อือฮึ
มันเป็นลักษณะแบบเหมารวม ว่าไฟฟ้านี้เป็นไฟฟ้าบาป ว่าเมืองนี้เป็นเมืองบาป มันเป็นลักษณะขาวดำมันเป็นลักษณะคุณธรรม อันนี้อันตราย
อืม
วิธีคิดแบบนี้ภายใต้วาทะและความมุ่งมั่นของโรมมันจะนำพาไปสู่อะไรอันนี้อันตราย
อืม ใช่ไง หลายคนงงว่าทำไมชูวัสเป็นแบบนี้ เพราะว่าทั้งๆที่รัฐบาลก็เพิ่งประกาศตัดไฟไป
อืม
นี่แหละครับ ตัวตนตัวตนของเขา
ก็ใช่รัฐบาล พูดจริงๆอ่ะโดนการโดยการเมืองแบบนี้รัฐบาลไม่มีทางเลือกหรอกกระแสกดดันหนักขนาดนี้บอกเลยว่าเรื่องนี้หนักมาก
อืม
อืม
ถ้าไม่ตัดไฟอ่ะก็ทั้งคนก็รู้สึกว่ามันแค่ปิดสวิตช์ไง
อืม
อืม
อืมแล้วมันจะต้องไปคิดถึงประชาชนพม่าทำไมใช่ไหมโดยทัศนะคนส่วนใหญ่
อืม
แต่มัน
นี่แทงสวนทั้งสองฝ่ายเลยนะ
อืม
ฮะ
แทบ แทบจะแทงสวนทั้งประเทศเลยนะ จะมีสักกี่คนที่คิดแบบนี้วะ
มีมี
เหรอ
มีเหรอ ผม ผม ผมนึกว่าเขาคิดแบบเดียวกันทั้ง ทั้งประเทศไปแล้ว
นั่นไง
อืม
นั่นไงกันภาวะแบบนี้อ่ะ
เพราะ ก็เพราะว่ามันปั่นกันจนคิดแบบนั้นแบบนั้น
ใช่ภาวะแบบนี้มันเป็นภาวะที่ <coughs> รวันด้าเคยเจอไง
อืม
ภาวะแบบนี้เป็นภาวะที่เขมรแดงเคยเจอเอ้ยไม่ใช่เขมรแดงเคยเจอคนกัมพูชาเคยเจอเคยเจอไงมันมันมันปั่นจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะคนที่ปั่นเองอยากจะหยุดก็หยุดไม่ได้
อืม อืม
มันปั่นกันแก๊งสี่คนในจีนนะมันปั่นกันกระทั่งเลดการ์ดมันเฟื่องฟูเนี่ยนะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยเหมาใช้วิธีเอาทหารเข้ามาจับเด็กนั่นแหละในเมื่อเราจะปฏิวัติวัฒนธรรมเอาเด็กอ่ะที่มันเป็นเลดการ์ดอ่ะเอาไปทำนา
อืม อืม
เอาไปรู้ไปอยู่ไกลๆเลยชนบทไปทำนาไปลองดู กลับมาเท่านั้นแหละหาย
อืม
มันก็ต้องใช้กองกำลังแบบนั้นนะถึงจะหยุดการปฏิวัติวัฒนธรรมได้ในจีน
อืม
คือ บางเรื่องอ่ะมันมีเรื่องที่ล้ำเส้นไม่ได้เออไปพิจารณาเอาแล้วกันว่าต้องพิจารณาทบทวนตัวเองอ่ะไม่ได้บอกว่ามันเป็นความจงใจหรืออะไรหรอกนะคือบางทีมันก็ไหลกันไปตามกระแสซะจนไม่ได้ยั้งอ่ะอืม
อืม อืม อือฮึ ไปก่อนที่จะเข้าเรื่องถัดไปสรุป
อืม
วันนี้เราแทงสวนสองเรื่องแล้วนะ
อืม
คือหลายคนนะมองว่าเราเป็นพวกนายแบกนะ
อืม
ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรเราต้องไปทางนั้นตลอด
อืม อืม
เรื่องแรกที่เราแทงสวนคือ
ไม่กูก็ยังแบกนะกูว่ารัฐบาลไม่มีทางเลือกโดนบีบซะจนไข่เขียวขนาดนี้
อืม อืม เรื่องแรกคือเรื่องชาติพันธุ์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องนี้ อืม ชูวัสแทงสวนครับวันนี้
อืม ดีครับดี
อ๋อเหรอกูก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
อืม
<laughs> อ่ะ
ก็พยายามอธิบายให้เห็นหลายมุมนั่นแหละ
อืม
อืม
เรื่องต่อไปครับนบ ที่นบโปรยมาเรื่องรถไฟฟ้า
อ้อรถไฟความเร็วสูง
ไทยโคราช เอ้ย กรุงเทพโคราช แล้วจะต่อไป
ติดมือ
ไม่ใช่ กูไม่ ไม่ ไม่ได้กรุงเทพโคราชนะ
แล้วจะต่อไปลาว
โคราช หนองคาย
อืม
แล้วจะต่อไปลาว ไปออกคุนหมิง
ฮะ
ผ่าน ผ่านจีนเทาไหมครับ? เรา
เฮ้ยมันผ่านสร้างไม่ได้มึง
ห้ามสร้าง ไม่ได้ไม่
มันเป็น
ไม่
พื้นบาป
ไม่ได้ว่ะ ห้ามสร้างคือ
เป็นถนนบาป
มันบาปมาก
เดี๋ยว
ผมต้องโทรบอกใครในรัฐบาลสักคน เรียนนายแพทย์พรหมินทร์นะครับ ต้องยุติการสร้างรถไฟความเร็วสูง จากหนองคาย เอ๊ย จากโคราชไปหนองคาย
โคราชไปหนองคาย
เพราะว่าจากตรงหนองคายเนี่ย
มันจะไปสู่
ก่อนจะไปถึงจีนเนี่ย มันจะต้องผ่านเมืองบาป ประเทศไทยและคนไทยไม่สามารถยืนเอาเท้าสัมผัสกับความบาปหนาต่ำช้านั้นได้ เราต้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นั่งเกวียน
มึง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 พูดสกไกลเลยเดี๋ยวนะไอ้รถไฟเอาแฟกก่อนนะเส้นรถไฟ
อืม อืม
โคราช
อืม
หนองคายเวียงจันทร์
อืม
อันนี้ไม่ผ่านจีนเทาใดๆ
<chuckles> อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ไม่ไม่ นึกว่าผ่าน ถ้าผ่านจะได้แบบแสดงความจำนง
หาหาประเด็นใช่ไหมก็มีมีมันก็มีบ่อนคาสิโนมีอะไรอยู่ตรงนั้น
ผ่านไม่ได้ครับ คนไทยไม่เอาบ่อนคาสิโน
ไม่ต่อให้ไม่สร้างทางรถไฟไปเขาก็เดินทางกันด้วยทางอื่น อย่างนั้นมึงต้องยกเลิกถนนทั้งหมด
ใช่
ห้ามมีการเคลื่อนที่ไปประเทศนู้น
ห้ามมีการเคลื่อนที่ เห็นอะไรเทาๆ ไม่ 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 ไม่ได้ ห้าม
เออ
ห้าม
เฮ้ย แล้วถ้า เดี๋ยวนะ เพิ่งคิดได้แล้วอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้สนับสนุนธุรกิจผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เราบอกไว้ตรงนี้ก่อน แต่ว่าเราไม่ได้
อืม อืม
อ่ะรถไฟ
อืม
เอ่อยังไงเส้นนี้ก็ต้องทำไม่งั้นจะสร้างมาทำไมทำเบื้อกอะไรกรุงเทพโคราช
อืม ก็สร้างให้รู้ว่ามี
ฮะ
ไปเที่ยวเขาใหญ่
สร้างทำไมกรุงเทพโคราชอ่ะ
สร้างไปเที่ยวเขาใหญ่
ป้องกันรถ
มึงรู้เปล่า
ป้องกันรถติดตรงสระบุรี
ไม่รถรถทัวร์โชคชัยทัวร์
อืม
รถมันติด
แม่งออกทุกครึ่งชั่วโมง
รถมันติดพี่
อืม
ไอ้ตรงขึ้นไอ้ทางขึ้นเขาไอ้
ทุกครึ่งชั่วโมงถูกด้วย
อืม
โม่หิน
สบายด้วยนั่งไปสามชั่วโมงครึ่งถึง
อืม
รถมันติด
อืม
รถมันติดโอเครถไฟความเร็วสูงมันวิ่งขึ้นมาเนี่ยจากกรุงเทพโคราชประมาณชั่วโมงกว่า
อืม
อืม
ชั่วโมงกว่า
อืม
เพื่อจะเร็วถึงชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
อืม
อืม
ด้วยลงเงินลงทุนขนาดนี้เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของรถไฟความเร็วสูงมันจะวิ่งสร้างเพื่อเชื่อมจีนอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่
คำถามก็คือว่าก็ทำไมไม่รีบทำตั้งแต่ต้นอ่ามีปัญหาเรื่องเงิน
อืม อืม
คำถามคือว่ายังไงก็ต้องทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นนายกจะไปจีน
อืม
อืม
ไหนๆมันก็ต้องทำอยู่แล้วแล้วก็ควรจะต้องเร่งทำอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
ก็อนุมัติซะ
อืม
เพื่อจะมีอะไรติดไม้ติดมือเพราะว่าจีนเขาก็อยากได้เส้นนี้มานานแล้ว
อืม
อืม
แต่บ้านเราก็ด้วยความมั่นคง
อืม
และก็กลัวตกกับดักหนี้
อืม
ก็สมัยประยุทธ์ไปเจรจากับจีนก็ไม่ยอมที่จะให้จีนมาลงทุน
อืม
อืม
หรือเราไปกู้เงินจีนในราคาดอกเบี้ยก็ไม่ไม่ไม่เย้ายวนใจ
อืม
อืม
ก็ลงทุนสร้างเองเลยโดยที่เงินก็ไม่ค่อยมีก็
อือฮึ
อืม
ก็ทำไปก็
แค่กรุงเทพโคราช
ก็แค่กรุงเทพโคราชและสร้างไม่เสร็จทันที
อืม
ปัญหาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าเส้นโคราชหนองคายอาจจะง่ายหน่อย
อืม
อาจจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันก็มีกระบวนการเตรียมการมาได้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 ใช้เวลาเตรียมการมานานกว่า
อืม
ก็ สามแสนกว่าล้านเฉพาะเฟสสองนะเฟสแรกอีกแสนสองแสนล้านก็ประมาณเส้นนี้สี่แสนห้าแสนล้าน
คิดดูถ้าสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อะ จะต้องเสียมากขนาดนี้ไหม?
ตอนปีสองห้าสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสองล้านล้านบาท
ไม่ แต่ว่ามันไม่ได้แค่รถไฟความเร็วสูงอย่างเดียว
มันครอบคลุมหลายอย่าง
สองล้าน สองล้านล้านบาทเอาแค่รถไฟความเร็วสูงนะรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปหนองคายเชื่อมจีนรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เชื่อมจีน
อืม อืม
รถไฟจากกรุงเทพไป
มาเลเซีย
มาประดังเบซาเชื่อมมาเลเซีย
มาเลเซีย
อืม
สิงคโปร์
อืม
สองล้านล้านบาทยังมีรถไฟความเร็วสูงไอ้ทางคู่
อืม
รถไฟทางคู่
มีท่าเรือ
มีเรื่องสนามบินสองล้านล้านบาท
มีท่าเรือ มีสนามบิน
อืม
แต่มันโชคร้ายไงลูกรังเรายังไม่เสร็จ
อืม
อืม
แล้วปัจจุบันเสร็จยัง?
ยังไม่หมด ยังมี
ตรงลำลูกกายังมีลูกรังอยู่ไหม?
อุ๊ย ใช่ๆ ๆ ๆ กำลังจะพูดอยู่
ยังมี
ใช่ ตรง
ตอน ตอน พรบ.ตั๋วร่วมเข้าอะ
อืม
ตกใจเลย
อืม
นึกว่าคุณสุพจน์ ไข่มุก <chuckles> มาอยู่ในสภา <chuckles>
อ่านชื่อ อ้อไม่ใช่
อ๋อ อันนั้นมันเชตวันนี่หว่า เออ
อ้าวเหรอ
<chuckles>
พี่เราน้องเรา <chuckles>
ก็ ก็ยังมีก็เอาไม่เป็นไรเส้นนี้รวมๆมันช้าที่สำคัญคือมันเสียโอกาสเสียเวลา
อืม อืม
เสียเวลาก็ปล่อยให้พี่น้องเราได้ประโยชน์ก็ดี
อืม
ก็ดีในแง่หนึ่งการท่องเที่ยวมันก็เฟื่องฟู
อืม
ใช่ไหมรถไฟแม่งก็เต็มทุกทุกวันทุกเวลาทุกขบวนอ่ะ
อืม
ใช่
ของอันนั้นก็ก็ว่าแต่ว่ารถไฟความเร็วสูงของเราเนี่ยมันไม่ได้เรามันไม่ได้ความเร็วสูงจริงเนาะ
อืม
ความเร็วของมันที่วิ่งได้เนี่ยจะเทียบเท่ากับความเร็วของรถไฟธรรมดาของเราทางคู่
อืม
ถ้าเป็นทางคู่
อืม
แล้วเปลี่ยนรถตัวรถตัวขบวนรถอ่ะมันมีศักยภาพวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อือฮึ
อืม
เพราะนั้นรถไฟความทางคู่รถไฟธรรมดาทางคู่รางหนึ่งเมตร จะวิ่งขนส่งสินค้าหนัก
อืม
ส่วนรถไฟความเร็วสูง
อืม
จะวิ่งขนส่งคนและ สินค้าเบา
อืม
อืม
ที่มีมูลค่าสูง
เช่น ผัก ดอกไม้
ผักดอกไม้ซึ่งเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงเบา
อืม
อืม
สินค้าแบบอิเล็กทรอนิกส์
อืม
อ่า
เซมิคอนดัก
ชิป อะไรต่างๆก็ไปทางรถไฟความเร็วสูงถ้าต้องการเร็วเพราะมูลค่ามันสูงมันคุ้มอยู่แล้วก็
ชิป อืม
อืม
ไปเถอะ บินไปเชื่อม ไปขนถ่ายกรณีรถไฟรางคู่รถไฟธรรมดาก็ไปขนถ่ายสินค้าที่นาทานาทาจะกลายเป็นฮับขนส่งสินค้าที่มีทั้งสินค้าจากรถไฟความเร็วสูงสินค้าจากรถไฟทางคู่
อืม
มารวมกันตรงนั้นเปลี่ยนเป็นราง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตรของลาว
อืม
วิ่งไปขึ้นจีนก็ไปเปลี่ยนวิ่งจากจีนไปถึง
อืม
เข้าใจว่าถึงโปแลนด์แล้วใช่ไหม
น่าจะ
อืม
อ่ามันมีรถไฟอย่างอย่างก็อย่างในประเทศไทยเนี่ยที่ไปคุยวันก่อนที่ไปคุยกับอาจารย์พันชา
อืม
ใช่ไหมมันก็มีขน ขนกุ้ง
อืม
จากสงขลา
ไปถึง
ไปถึงจีนแล้วไปจีน
ไปถึงคุนหมิง
อืม
ไปคุนหมิง มีขบวนรถรถสินค้าไทยนะแต่ว่าจีนลงจีนเนาะเห็นว่า
อืม
อืม
ยังเป็นลงจีนอยู่
อืม
ครับผม
แต่กุ้งสดเลยนะ
อืม
ต้ม
ทำไม
ก็ไม่มีอะไรเรื่องรถไฟความเร็วสูงก็
สดเลย
คนอีสานรอมานาน
อืม
มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องอัตลักษณ์เป็นเรื่องว่าบ้านเมืองกูเจริญแล้ว
อือฮึ อืม
อืม
เออปล่อยให้พี่น้องลาวเจริญอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
อืม
อืม
ก็ ก็มีรถไฟความเร็วสูงแล้วแล้วก็หวังว่าจะสร้างได้เร็ว
อืม
เอาติดไม้ติดมืออย่างน้อยก็ไปคุยกับจีนว่ารัฐบาลนี้ ภายใต้รัฐบาลนี้เร็วแน่
ทำ
อืม
แน่นอน
ครับผม
อาจจะเร็วกว่านั้นถ้าโชคดี
ใช่มันบริหารจัดการได้
อืม
ทำให้เร็วได้แล้วก็ควรจะเร็วแต่เร็วขนาดนี้ก็คือว่ากูอายุหกสิบสองแล้วอะรถเสร็จ
อืม
มันจะเสร็จปีไหน
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่โอ้ยลูกลูกไอ้นบที่ไปไข่ทิ้งไว้ที่คุนหมิงโตแล้วมั้งเจ็ดสี่
เจ็ด โอ๊ยไอ้เหี้ย <chuckles> อุ๊ย โทษ ๆ ๆ
<laughs> กูเห็นไปบ่อยจังเลยจีนเนี่ย
<chuckles> อา
กูว่ามีเมียอยู่นู่นอ่ะ
ไปเที่ยว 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 ไปเที่ยวไปเที่ยว
ว่าต้องกูว่าต้องมีบ้างแหละ
ไปเที่ยว ไปเที่ยว
เออ
คนเรามันสามารถเที่ยวประเทศที่ใหญ่ขนาดนั้นซ้ำ ๆ กันได้ครับ
อืมชอบไปซ้ำด้วย
ประเทศมันใหญ่ <chuckles>
เฮ้ยลองเราดูคอมเมนต์หน่อยหนึ่ง
คนละมณฑลครับ
ดูคอมเมนต์หน่อยหนึ่ง
อือ
อ่ามีคนบอกว่าคิดเหมือนพี่ชูเพราะว่าเป็นพยาบาล
อืม
เรื่องอะไร
เรื่องไอ้
รถไฟความเร็วสูง
ไม่ไม่โอ้พยาบาลจะมาคิดเรื่องรถไฟเหรอเอ้ยอาจจะคิดก็ได้ แต่น่าจะหมายถึงเรื่องตัดไฟ
คิดเรื่อง
อ่า
ชเวโก๊กโก่อะ
อืม อ่าตัดไฟแล้วต่อ
ตัดไฟแต่
ตัดแล้วต่อได้ไหมเขาถาม
อือ
ตัดแล้วต่อได้วันนี้ลมก็บอกว่าทำไมไม่รื้อเสาไฟไปเลย
อืม
<laughs>
โอ้โฮ <clears throat>
คือกูไม่น่าเลยวันนี้ไม่น่าดูสรยุทธ์เลย
จะเอาขนาดนั้นเลย
อืม
<laughs>
ดีแล้ว ดีแล้ว
อืม
คือมันอะไรนะ <laughs> ถ้าเขาไม่มีเขาเป็นกิจการปกติมันก็เชื่อมไฟกันไปได้ไม่ใช่เหรอวะ
อืม
อืม
เออมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ในวิธีวิธีคิดคน
เกิดอะไรแบบนี้แหละ
ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ส่วนใหญ่จะแซวไอ้นพว่ามีเมียอยู่ที่จีนจริง ๆ
อื้อฮือไอ้เหี้ย
อืม
ก็เปิดประเด็น
นี่มึงเมื่อกี้มึงรถติดมาเนี่ยมึงแชร์รายการเราเข้าทุกช่องทางหรือเปล่าเนี่ย
แชร์แล้ว แชร์แล้ว
ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย
นี่เขาก็แชร์คนดูกันหนาแน่นอยู่
อืม
อืม
ต้องไปดูใน Twitter ว่า ประมาณไหน
ครับก็เอาละ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
อืม
ครับ
วันนี้ซีเรียสหน่อยนะครับ
ครับ
สาม เกินเวลามาสามนาที
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมว่ามันมีเรื่องที่จะต้องคุยเยอะ อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยมีของขายเราจะเกินเป็นชั่วโมงว่าชั่วโมงหนึ่งเราจะขายของ
อืม
แล้วอีกชั่วโมง แล้ว เอ๊ย ไม่ ๆ ชั่ว ชั่วโมงหนึ่งเราขายของ อีกครึ่งชั่วโมงเราคุยประเด็น
<laughs> เราก็พูดอย่างนี้แหละเราก็พูดมาตั้งแต่ episode ที่ห้าสิบแล้วว่าจะมีของขาย
ใช่
นี่ episode ที่เก้าสิบหกแล้วยังไม่มี
ใช่ ยังไม่มี
ครับ
เดี๋ยวมันจะมี
แต่ว่าของช่องโอปอนี่มีนะ เห็นว่าเขาเอาข้าวซงข้าวสารอะไรมาลงใช่ไหม
ใช่ กาดสังขยอม
เออ
จริงเหรอกากคันนังให้ออมเหรอ
มีเอามาขายใน ใน ในช่องทางยูทูบด้วย
ได้ค่าคอมได้ค่าคอม
จากการจากการสังขยอม
มีข้าวสารหลายที่เลยนะ
เฮ้ย
เห็นอยู่
แล้วแล้วทำไมเราโดนมันปาดหน้าแล้วข้ามไปข้ามมาไม่แบ่งเรา
ผม นิดหนึ่ง ๆ ผมเพิ่งรู้ว่ากาดสังขยอมเนี่ย เป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นดี
เฮ้ยของดีๆ
ในร้านอาหารชั้นนำ
ของอร่อยเยอะ
หลายร้านในประเทศไทย
โอ้โห
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชอบคำ ผกาอย่าไปกินนะครับ ร้านชั้นนำทั้งนั้น
ไม่เขาเขากินกัน
อ้าวเหรอ
จริง บางคนเป็นส้มก็สั่งของพี่แขก เพราะมันอร่อย จริง
จริงๆ
แบบแบบ
ไม่เป็นไรผมว่า
แบบเกลียดมาก ๆก็อย่าไปกิน
ผมว่า
อะไรอย่างเงี้ย
กิน
ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้อ่ะที่เขาทำงานแข่งความตายอยู่กันทุกวันนี้ไม่พูดถึงใครเนาะ
<chuckles> อืม
เออก็พยายามจะทะเลาะกันให้น้อยลง
อืม
อืมและถึงที่สุดมันต้องมันต้องผ่าอะไรนะฝ่าสงครามสีเสื้อให้ได้
อืม
มันยาวนานไปละยี่สิบปี
อืม
อืม
อ้าว ไม่ ไม่ ไม่รบกันต่อเหรอ แล้วใคร แล้วถ้าเกิดไม่รบกัน แล้วพี่ ๆ นั้นเขาจะมีรายได้จากไหน
มันพูดถึงอะไรวะ
พี่ ๆ ไหน
มันต้อง มันต้องรบกันสิ ถ้าคุณไม่ต่อสู้กัน แล้วเขาจะมีรายได้กันจากไหนอะ
อ๋อ
ใครเข้าใจมุกนพเก้าบ้าง
พอไอ้นี่พูดมารู้เลย
พูดว่า
อืม
ก็ต้อง
ไม่ได้ยิน
ก็ต้องมี มีความขัดแย้งกันมี
ก็ต้องมีความขัดแย้ง
เออ มีการจัดรายการ
แล้วไม่เหมือนมากูคิดลึกกว่านั้นมึงต้องมึงต้องมีอะไรหินอะไรบางอย่างใครกำลังตบ
บุคคลจำนวนมากเนี่ย อยู่ได้เพราะความขัดแย้งไหมบางทีเราก็รู้สึกแบบนี้นะ
มีบุ เออ อืม
อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นมันเป็น
อืม ข้อสังเกตข้อข้อข้อสงสัย
ใช่ใช่ใช่ จริงๆมันเป็น disruption ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจาก
อืม
ภูมิทัศน์สื่อที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
อืม อืม
ยิ่งทะเลาะกันก็เรตติ้งมาแต่ว่าคนเริ่มเอือมกับการทะเลาะรู้มุกละรู้ทันมุกละ
จริงเหรอ? ไม่เห็นก็ยังด่า ๆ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  กันอยู่
ด่วน
ไม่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 
ดู
จำนวนมาก จำนวนมาก
ก็ด่วนด่วนเนี่ยของเรารายการจบแล้วด่วนรีบจบด่วน
อ้าว เรา
เออด่วนรีบจบด่วนหิวข้าวแล้วนะครับ
เออ
ป่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับ
ไป
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทีมงานด้วยครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ไฟสวยแสงดีเสียงดัง
ครับ อืม
ชูกล้าfree สวัสดีครับ
กล้องชัดที่สุดในสามโลก
โลกนี้โลกหน้า
<chuckles>